ก็ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดีผู้กำลังติดตามนะครับผมวันนี้นะครับพบกับผมนะครับพ่อค้าใจดีเช่นเคยนะครับ มานำเสนอนะครับวันนี้นะครับ ดี ซี นะครับ เก้าสิบห้า จี เอ็ม นะครับผมจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับผมปลายปี ห้าหก นะครับคันนี้นะครับพร้อมใช้เลยนะครับผม พร้อมใช้เลยนะครับฝากเลทคอเลทนะครับผมฝากเลทคอเลทนะครับ ก็วันนี้นะครับมีโอกาสนะครับได้มาฝึกพนักงานขับรถนะครับ ขับใหม่นะครับผมยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยคล่องนะครับผม ยังไม่ค่อยคล่อง สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อเข้ามาเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สองนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สองนะครับผมครับคันนี้เสนอขายนะครับผม เพียง สามแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมเครื่องไม่เคยแกะนะครับชั่วโมงชั่วโมงการทำงานน้อยนะครับผมชั่วโมงการทำงานน้อยนะครับ เพียง สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผม เพียง สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผม ครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับผม ครับติดต่อได้เข้ามาเลยนะครับผมหรือว่าจะสะดวกเข้ามานะครับดูรถที่อ่าตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ก็จะช้าๆนิดนึงนะครับเพิ่งเพิ่งขับใหม่นะครับเพิ่งหัดขับใหม่นะครับ นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ มาดูรถได้นะครับผม ยังไงก็ขอฝากไว้แล้วกันนะครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ